เชิญชวนคนไทยติดตามโบราณราชประเพณีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบโดยจะมีขึ้นในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นน้ำสงฆ์อภิเษกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยในวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยจะจัดขบวนเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และในเวลา 16:30 น.ถือเป็นฤกษ์พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปและขอเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีด้วยการร่วมกิจกรรมต่างๆในการเฉลิมพระเกียรติทุกพื้นที่ทั่วประเทศตลอดเดือนกรกฎาคมและตลอดทั้งปี 2567